กำมือแล้วแบ กำมือแล้วแบ ไหนมือไม่มีมือเลย ไหนใครมีมือชูขึ้นมาหน่อย ไหนกำให้ดูหน่อย กำ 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 แบ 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 ตบ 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 ไม่มีเสียงเลย กำ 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 อุ้ย มาแล้ว แบ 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 อุ้ย มาแล้ว ตบ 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 อุ้ย มาแล้ว โฟร์แมนกับฟองเบียร์ไปไหน กำ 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 เอา ไม่มีเสียงอีกแล้ว ไปกลับบ้านหมดแล้ว กำ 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 แบ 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 โน โน ไม่ตะโกน ไม่ตะโกน กำ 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 ตั้มลุกขึ้น แบ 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 กำ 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 แบ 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 ตบ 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 ทุบ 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 กำมือแล้วแบ กำมือแล้วแบ ตบให้มีเสียงดัง ตบให้มีเสียงดัง ไต่เต้าตามกัน ไต่เต้าตามกัน ไต่ถึงลูกคาง ไต่ถึงใบหู ดึงหูสิ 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 ทำตาโตๆ อ้าปากกว้าง ตั้ม ลุกขึ้นนั่งค่ะ แลบลิ้นยาวๆ ยัง ฟังก่อน แลบลิ้นยาวๆ เฮ้ ส่งเสียงดังๆ พอ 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 stop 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 พอ พอ โอ้ย อารมณ์ดีกันเหลือเกิน พอ พอก่อน พอก่อน เอาใหม่ กำมือแล้วแบ กำมือแล้วแบ ช่วยร้องด้วย ไม่มีเสียงเลย อินเตอร์นั่งลง กำมือแล้วแบ กำมือแล้วแบ ตบให้มีเสียงดัง ตบให้มีเสียงดัง ไต่เต้าตามกัน ไต่เต้าตามกัน รจนา ไต่ถึงลูกคาง ไต่ถึงใบหู ไต่ขึ้นไปบนหัว ไต่ลงไปที่หาง เอา มีหางไหม อุ้ย ไม่มี ไต่ลงไปที่ขา ไต่ขึ้นไปที่แขน ไต่ขึ้นไปบนหู ดึงหูสิ ดึงหูสิ ยัง ทำตาโตโต โตทำไงตาโต อ้าปากกว้างๆ แลบลิ้นยาวๆ ส่งเสียงดังๆ โอ้ ตบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้โห มีแต่คนเสียงดีๆ ทั้งนั้นเลย สงสัยเวลาอ่านหนังสือนี่จะเสียงดังมากเลยอ่ะ กอไก่ ขอไข่ อย่างนี้เลยหรือเปล่า A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z X Y Z X X Y Z ไหนไม่มีเสียงเลย ทำไมเมื่อกี้มีเสียงอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและ 90 มีทั้งแปดและ 90 จำให้ดี จำให้ดี